สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้เนาะค่ะก็เป็นมื้อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะก็ได้มาบ้านของบ่าวเฒ่าเนาะค่ะ มาถามเพิ่นเนาะค่ะว่าเมื่อคืนนี้วันพระเพิ่นฝันย่ำบ่เนาะค่ะ หรือว่าจังใดท่านผู้ชม มาฟังนำกันค่ะ
อ๋อเสียงผู้ใดอ้อมๆพี่น้อง
แม่หมูนี่แหละค่ะ
เสียงอ้อมๆอ่ะอ่ะสวัสดียามเช้าท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ ค่ะ
กับบรรยากาศฝนตกนะพี่น้องเนาะ
ฝนกำลังตกเนาะค่ะตกลิ้น
ตกกับตกปล่อยๆพี่น้อง เอาก่อนเดินทาง
โทรไปอีหยังมื้อเช้านี่
ตั้ง ฝันแล้วท่านผู้ชม้
โอ
ครับผม
มีหน้าล่ะโทรโทรไปหาแต่เช้าว่ามาด่วนเลยว่าซั่นเพิ่นว่า
ฝันแล้ว อาบเนาะ ฝันแล้วพี่น้องเอา เมื่อคืนเมื่อวานเป็นวันพระเนาะพี่น้องนะครับเนาะโอ้ช่วงค่ำนี่กับมืดฟ้า
ค่ะ
มืดฟ้ามืดฝนมา
ค่ะ
เนาะครับท่านผู้ชมครับทึ่งฟ้าร้องฟ้าเหลี่ยมพี่น้องเมื่อวานก็เลยก็เลยฟ้าวขึ้นดอกไม้ถวายน้ำเพิ่นตกหัวค่ำย่านไฟดับพี่น้องบ้านเฮานี่คันฝนตกนี่ฟ้าร้องลมแน่ไฟดับรถพี่น้องก็เลยฟ้าวขึ้นเนาะพี่น้องธรรมดาบ้านเฮาก็จะขึ้น มืดแน่บ่ฟ้าวขึ้น
ค่ะ
ท่านผู้ชมเมื่อวานนี้ จังว่าก็เลยขอเพิ่นที่เก่าให้เพิ่นมาย้ำ ให้เพิ่นมาย้ำความฝันให้แน่เนาะพี่น้องเนาะครับให้เพิ่นมาย้ำงวดนี้จะเป็นจังไดเนาะครับท่านผู้ชมงวดนี้ก็งวดที่หกงวดที่ห้านี่
อืม
แปลความฝันบ่ถูกงวดที่ห้างวดที่ผ่านมา
ค่ะ
เนาะท่านผู้ชมเนาะครับเนาะ ครับแต่ว่านะครับฝันกลางดึกฝันช่วงตีสามตีสี่พุ่นเนาะพี่น้องเนาะครับเนาะฝันเป็นเรื่องเป็นราวอีหลีเมื่อคืนนี่
ค่ะ
ฝันเป็นเรื่องเป็นราวในความฝัน ฝันจังสี่พี่น้องอ่ะพี่น้อง นะครับเนาะก่อนนอนเพราะว่าก่อนก่อนนอนก็ขอเพิ่นไว้ว่าจะไม่ให้มาย้ำให้เนาะพี่น้องเนาะครับฝันผู้เฒ่านะครับ
<laughs>
เพิ่นพาไปหาป่าเพิ่นถือแหพี่น้อง
อืม
ครับ บ่าวเฒ่าน่ะก็ถือของนะครับไปน้ำกันเพิ่นมาจะพาไปหาป่ามื้อนี้นะครับบ่าวเฒ่าก็ถือของเพิ่นก็ถือแหเพิ่นเป็นผู้วานแหไปพ่อน้องบักไงพี่น้องน้องไงอีหลี เพิ่นวานจวดลงไปเลยนะครับเอางุ่มนะครับ งุ่มคือว่าไปจับให้บ่าวเฒ่าจับป่าภาษาอีสานเฮาให้งุ่มป่านะพี่น้องเพิ่นวานแล้วบ่าวเฒ่าเป็นคนงุ่ม
ค่ะ
ได้ปลาคอตัวบักใหญ่พี่น้องนะครับตัวใหญ่หรือจับขึ้นมาใส่แอวจะยัดใส่ของของเป็นของน้อย
อืม
หลุดพี่น้อง
<chuckles>
หลุดออกจากมือปลาคอใหญ่โอ้ยสั่นเพิ่นว่า เสียดายแท้ว่าจังไหนว่าสั่น จะเอาให้ได้เด้อปลาคอตัวเก่านี่เพิ่นว่าเดี๋ยวว่านไปพี่น้องปลาหางได้หลาย ปลาได้หลายได้ปลาคอว่านเพิ่นว่าบ่บ่พากลับจักเที่ยเพิ่นว่า จะเอาให้ได้ปลาคอตัวเก่านี่เพิ่นว่า เพิ่นย้ำอยู่นั่นล่ะ
ค่ะ ตัวที่มันหลุดนั่นบ่
ตัวที่มันหลุดน่ะ
ค่ะ
เพิ่นว่าปลาคอตัวเก่าพี่น้อง นะครับผมแต่ว่าปลาได้หลายปลาได้จนเต็มของมีแต่ปลาคอมีปลาดุกอยู่สามตัวนะครับปลาคอเนี่ยเต็มของ
ค่ะ
จนว่าพี่น้อง วานเนาะพี่น้องครับ เพิ่นวาน คือโดนเลยล่ะ เพิ่นว่าจะเอาให้ได้นะครับเนาะวานคือว่ารอบสุดท้ายแล้ว
ค่ะ
นะครับเนาะจับได้อีหลีพี่น้องปลาคอใหญ่ตัวนั้น มาติดแหอีก จับได้บ่าวเฒ่าอุ้ม จับใส่แหเลยพี่น้องมันใส่ของบ่ได้มันตัวใหญ่นะครับเนาะอุ้มใส่แหขึ้นมาเลยลากขึ้นมานะครับของใส่บ่ได้ก็อุ้มใส่แหแหละครับกลับมาบ้าน
ค่ะ
ผู้เฒ่าเพิ่นเลยวาจั่งซี้ปลาคอใหญ่นี่เพิ่นว่าเพิ่นจะเอา
ค่ะ
เพิ่นว่าตัวเจ้าจักบาทบ่าวเฒ่าแล้วเอาไปหาน้ำกันบ่เอาบ่าวเฒ่าว่าบ่เอาอ่าเพิ่นว่าอยากได้นี่ปลาคอตัวเก่านี่ได้อีหลีเพิ่นว่าคันบ่ได้เพิ่นจะบ่ยอมพากลับนะครับบ้านเอาจนได้ปลาคอตัวเก่าพี่น้องนะครับเนาะอ่าบ่าวเฒ่าเลยว่าบ่เอาเพิ่นเลยเขียนใส่กระดาษให้เอาให้ตัวเท่านี้ว่าซั่นเพิ่นเขียนใส่แปดสามเทิงๆแปดห้าข้างใต้
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับเนาะให้ซ้ำนี่เพิ่นว่าเอาบ่าวเฒ่าได้หยิบมาเบิ่งเอ้ายังคือเป็นเลขแปดสามกับแปดห้าพี่น้อง
ค่ะ อืม ฝันได้เป็นโตเลยเนาะค่ะ
นะครับ
งวดนี้
อ่าแต่ว่าจั่งซี้เพิ่นจะมาย้ำตัวเก่าบ่พี่น้องเพิ่นว่าปลาคอใหญ่ตัวเก่าเพิ่นว่าตัวเก่าเอาให้ได้นะครับหรือจะเก้าศูนย์ห้าบ่ตัวเก่าหรือสามศูนย์เจ็ดสองเจ็ดบ่พี่น้อง <laughs> หรือจากความฝันที่ฝันตั้งแต่ที่แรกว่างูใหญ่ออกไข่ทั้งรถบ่พี่น้องเจ็ดศูนย์สอง
ค่ะ
ศูนย์สองเจ็ดศูนย์เจ็ดห้าเนาะพี่น้องเนาะครับนี่บ้านเราก็มีเพิ่ม <coughs> ตามที่ ตามที่ความฝันนะครับ ที่เพิ่นเขียนให้คือเพิ่มแปดห้าไอ้แปดสามกับแปดห้าพี่น้อง
ค่ะ
ที่เพิ่นเขียนให้นะพี่น้องเนาะแปดสามกับแปดห้าแต่ว่าบ่าวเฒ่ายังเน้นชุดแรกอยู่เด้อพี่น้องเด้อเน้นเพราะว่าปลาคอใหญ่ตัวเก่าปลาคอใหญ่ตัวเก่าความฝันเนี่ยเพิ่นว่าเอาให้ได้ ที่แรกมันหลุดจะพอเป็นตัวนี้ว่าพี่น้องเก้าศูนย์ห้านะครับมันหลุด
<laughs> ค่ะ
หลุดมือครับที่ไปวานแหที่แรกนะครับในความฝันมันหลุดมือนะครับเก้าศูนย์ห้านี่ครับผมจะว่าเป็นเก้าห้าศูนย์ห้าเก้าศูนย์มาครับผมครับแต่ว่าบ่าวเฒ่าจองลอตเตอรี่ไปหมดแล้วพี่น้องศูนย์สองเจ็ดศูนย์ศูนย์ห้าเก้าห้าเก้าศูนย์เก้าสองแปดห้าแปดสามนี่ไอ้ฝันเมื่อคืนนี่เช้านี้ก็เลยจองโทรเอ่อโทรไปหาเจลอตเตอรี่ว่าดึงไว้ให้แน่
ค่ะ ค่ะ
นะครับจะได้จักใบลองไปเบิ่งจังหาเบิ่งนะครับเนาะอ่าลอตเตอรี่ก็จองกับเจลอตเตอรี่ไปเพิ่มแล้วแปดแปดสามกับแปดห้า
ค่ะ จะเอาบ่ให้หลุดเลยแม่นบ่ลุง
เพราะพี่น้องครับฝันเขาฝันใดฝันใดตัวใดก็สั่งตัวนั้นแหละพี่น้อง
<laughs> ค่ะ ค่ะ
นะครับนอกจากสั่งลอตเตอรี่ไว้นะครับผมฝันก็ตามนี่ฝันย้ำกับซ้ำนี่แหละท่านผู้ชม
ค่ะ
นะครับเนาะจังมาบ่าวเฒ่าไม่คิดเบิ่งว่าปากคอใหญ่ตัวเก่าหรือเพิ่นจะย้ำว่าอย่าลืมตัวเก่าบ่เก้าศูนย์ห้างวดที่แล้วเก้าศูนย์ห้า นี่ตัวใดแนงวดที่แล้วหรือตัวเก้าหรือสามศูนย์กับเจ็ดสองบ่ หรือพี่น้องซอยแปดซอยกัน นะครับเนาะแต่ว่าตัวที่เพิ่นเขียนให้ใหม่นี่
ค่ะ
เพิ่นจะปลาคอใหญ่เพิ่นเขียนให้แปดสามกับแปดห้า
แล้วปลาค่อใหญ่ตัวนั้นเพิ่นเอาไปบ่บัดนี้
แมน
ค่ะ
นะครับเนาะเพิ่นเอาปลาคอใหญ่
แต่ว่าเพิ่นเขียนบิลมาแทน
เพิ่นเขียนให้
ค่ะ
นะครับเพิ่นว่าเพิ่นจะเอาปลาคอใหญ่เพิ่นว่าบ่าวเฒ่าก็ได้ปลาคอคือกันครับเต็มคลอง นะครับในคลองนั้นเพิ่นว่าเพิ่นบ่เอาเพิ่นจะเอาปลาคอใหญ่ตัวเดียว
อืม โอ
นะครับผม
้ ค่ะ
บ่าวเฒ่าได้เอาไปหาน้ำกันจะให้เฮ็ดหยังบ่าวเฒ่าบ่เอาบ่เอาเงิน นะครับเพิ่นได้เขียนให้บ่าวเฒ่าว่าบ่เอาเงิน เพิ่นว่าเจ้าจักบาทเพิ่นจะปลาคอใหญ่
ค่ะ
บ่าวเฒ่าว่าบ่เอาไปหาน้ำกันบ่เอาเพิ่นได้เขียนใส่กระดาษให้แปดสามอยู่เทิงแปดห้าอยู่ข้างใต้
ค่ะ
พี่น้อง นะครับเนาะ
อืม
เอานี่ครับย้ำความฝันให้ตัวเก่าเลยจะอยู่ในชุดนี้นะครับท่านผู้ชม ครับผม
อ๋อ ค่ะท่านผู้ชม
เอาเอาท่านผู้ชมครับแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อบ่าวเฒ่าฝันย้ำแล้วนะครับผู้เฒ่าพาไปหาปลาปลาคอใหญ่หลุดมือเนาะพี่น้องนะครับเนาะเพิ่นเรียกว่าเอาให้ได้ปลาคอตัวนั้นปลาคอตัวเก่าเพิ่นย้ำว่าปลาคอตัวเก่าเอาให้ได้พี่น้องถ้าเป็นชุดที่ชุดเก่าคือเก่าศูนย์ห้าเด้อพี่น้องเด้อศูนย์ห้าเก้าห้าเก้าศูนย์ชุดเก่าเพิ่นว่าปลาคอตัวเก่าเอาให้ได้นี่ครับชุดที่บ่าวเฒ่าฝันตรงวัดเจ็ดศูนย์สอง เจ็ดห้าศูนย์นะครับศูนย์สอง เจ็ดศูนย์ ศูนย์ห้า เจ็ดห้านะครับพี่น้องนี่เป็นเลขแม่ เอฟ ซี เพิ่นตีให้บ่าวเฒ่าเก้าศูนย์สอง เก้าศูนย์เก้าสองเพิ่นเน้นสองคู่นี้และกับผู้เฒ่าเพิ่นเขียนใส่กระดาษให้เพิ่นว่าเพิ่นจะเอาปลาคอใหญ่ตัวเก่าตัวนั้นเพิ่นว่าเพิ่นเลยเขียนให้บ่าวเฒ่าแปดสามแปดห้านี่ครับแคปหน้าจอเด้อพี่น้องฝันย้ำแล้วคือผู้เฒ่าเพิ่นเขียนใส่กระดาษให้แปดสามแปดห้าแต่ว่าเพิ่นย้ำว่าจะเอาให้ได้ปลาคอใหญ่ตัวเก่านะครับหรือจะเป็นเก้าศูนย์ห้าบ่พี่น้องศูนย์ห้า เก้าห้า เก้าศูนย์นะครับเนาะครับ เอาแล้วแต่ เอฟ ซี มักเด้อนะครับเนาะผู้ใดมักหน่อยๆนะครับศูนย์สอง เจ็ดศูนย์ เจ็ดห้าแค่นั้นชุดแรก
ค่ะ
หรือผู้ใดมักตัวเก่าคือเก้าศูนย์ห้า ศูนย์ห้า เก้าห้า เก้าศูนย์หรือผู้ใดมักแม่ เอฟ ซี กับเก้าศูนย์เก้าสอง เก้าศูนย์สองนะครับหรือผู้ใดมักชุดใหม่ที่เป็นเขียนให้คือแปดสามกับแปดห้าแค่นั้น
ค่ะ
เอาครับแคปหน้าจอท่านผู้ชม ครับตามนี้แล้วพี่น้องเนาะครับจะได้เดินทางพี่น้องครับเช้านี้จะไปหาปู่เน่านะครับเพราะว่าหมู่บ้านเอ่อมื้อก่อนไปหาปู่ปู่มาจะเดินทางไปหนองคายไปทำพิธีหมู่บ้านวันที่ยี่สิบห้าวันวันศีลศีลแปดพี่น้องเราเป็น
ค่ะ ค่ะ
อ่า นะครับเนาะเพิ่นเลยว่ามื้อนี้แหละนัดกับเพิ่นไว้เพิ่นว่าจังไปนะครับเรา เอฟ ซี รอถามเขามาหลายเพราะว่าสามงวดแล้วได้ตรงๆเนาะพี่น้องเนาะกับบ่าวเฒ่าก็รอกับคันใดน้ำเพิ่นมาอาจจะสั่งลอตเตอรี่เพิ่มอีกพี่น้องนะครับผมเอาครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ